ของหัวข้อการเสวนาทางวิชาการกันบ้างดีกว่าค่ะ ทางกลุ่มของสภาหน้าโดมก็มีการจัดงานเสวนาเชิงวิชาการประวัติศาสตร์ ว่าด้วยการชำระและการสร้างวันพรุ่งนี้ค่ะ ขณะที่ทางทหารก็มีการห้ามนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง จัดงานรำลึก 6 ตุลาวันฟ้าเปลี่ยนสี ทางเจ้าหน้าที่ทหารมณฑลทหารบกที่ 32 ได้แจ้งขอให้นักศึกษางดกิจกรรมบางกิจกรรม ในงานรำลึก 6 ตุลาฟ้าเปลี่ยนสี เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง โดยทางทหารอ้างว่ามีลักษณะเป็นกิจกรรมทางการเมือง ล่อแหลม และต่อการสร้างความแตกแยกสำหรับกิจกรรม 6 ตุลาวันฟ้าเปลี่ยนสี ได้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 6 ตุลาคม ที่บริเวณข่วงโดม โดยจะมีการจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา มีการทำบุญตักบาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ มีการจัดนิทรรศการกำแพงเวลา 6 ตุลาเราไม่ลืม กิจกรรมพับนกกระเรียนเพื่อแสดงถึงสันติภาพ และการเขียนโปสการ์ดจากศูนย์ลำปางถึงท่าพระจันทร์รวมไปถึงมีกิจกรรมเสวนาวิชาการในช่วงบ่ายในหัวข้อ บทบาทนักศึกษาในประวัติศาสตร์ โดยมีวิทยากรคือนายถาปนันท์นิพิธกุล อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และนายพิญญพันธ์พจนลาวัน อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง โดยทางนายวัฒนวิทย์สุขสวัสดิ์สมาชิกของกลุ่มเกลียวแห่งธรรมผู้จัดงานก็ได้บอกว่าหลังจากทราบข่าวเพื่อนทุกคนก็รู้สึกเบื่อหน่ายมากเพราะมีการเตรียมการจัดงานมาเป็นเวลาเกือบสัปดาห์และได้มีการดำเนินการขออนุญาตจัดงานไปแล้วแต่กลับไม่ได้รับอนุญาตให้จัดและเจ้าหน้าที่ทหารก็ไม่ได้มีหนังสือชี้แจงอย่างเป็นทางการ โดยที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในวันที่ 5 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกากลุ่มสภาหน้าโดมจัดเสวนาวิชาการเรื่องประวัติศาสตร์ว่าด้วยการชำระและการสร้างที่ห้องประกอบพุทธสิงห์ตึกอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์โดยวิทยากรประกอบไปด้วยนายธเนศ อาภรณ์สุวรรณอาจารย์ประจำวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายพิพัฒน์กระแจจันทร์อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์และศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และนายสุลักษณ์ศิวรักษ์นักคิดนักเขียนปัญญาชนสยาม ส่วนในวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคมนั้นจะมีการจัดสัปดาห์รำลึก 38 ปี 6 ตุลาที่สวนประวัติศาสตร์หน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์โดยมีพิธีตักบาตรพระสงฆ์ 19 รูปในเวลา 7 นาฬิกาและมีพิธีวางพวงมาลาณปฏิมานุสรณ์ 6 ตุลาคม 2519 ในเวลา 8 นาฬิกาอีกด้วยค่ะ
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ายังมีอีกหลายข่าวที่น่าสนใจโดยเฉพาะเอเชียนเกมที่ปิดฉากลงไปพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำแล้วนะครับเห็นว่าหลายๆข่าวที่น่าสนใจแต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวของ DSI กัน
ค่ะใช่ค่ะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเชื่อว่าทาง DSI มีปัญหาขาดความน่าเชื่อถือจากสังคมจึงต้องมีการปรับปรุงตัวส่วนทางด้านของกระทรวงยุติธรรมเองก็มีงานไม่ชัดเจนเหมือนกับทางกระทรวงมหาดไทยค่ะ โดยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้กล่าวปาฐกถาในงาน 12 ปีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ว่าไม่ได้ดูกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบแต่อยู่ปลายน้ำกระทรวงยุติธรรมมีงานไม่ชัดเจนเหมือนกระทรวงมหาดไทยส่วนใหญ่เป็นงานสร้างระบบแม้แต่งานยาเสพติดทางเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการยาเสพติดหรือปปส.ก็ทำได้คือสร้างระบบงานปราบนั้นทำเองไม่ได้งานเกี่ยวกับเด็กก็ต้องประสานกับทางกระทรวงศึกษาธิการส่วน DSI ถ้าเป็นคนยุติธรรมก็ต้องทำให้เกิดความเป็นธรรมตามที่สังคมคาดหวังนอกจากนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า DSI ไม่ได้รับความเชื่อถือจากสังคมจึงอยากให้ยอมรับความจริงและพิสูจน์ตัวเองหากคน DSI ผูกพันและอยากเห็น DSI เป็นที่เชื่อถือขอให้ทำให้เกิดความยุติธรรมหลังยึดอำนาจคำถามแรกคือเมื่อไหร่จะย้ายอธิบดี DSI ทำไม DSI มีปัญหามากจริงๆในสายตาของสังคมภายนอกนอกจากนั้นเมืองไทยยังมีปัญหาจริงเรื่องของการออกกฎหมายเจ้าหน้าที่รัฐมักจะออกกฎหมายเพื่อที่จะเพิ่มอำนาจหน้าที่ของตนเองทำให้การคอร์รัปชันเกิดขึ้นจากการใช้อำนาจหน้าที่จึงต้องระมัดระวังซึ่งย้อนมาถึง DSI ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจทั่วประเทศได้ใช้อำนาจเพื่อตนเองหรือกลุ่มหรือไม่ถ้าทำเช่นนั้นก็ไม่ดีหากวันนี้คน DSI ยอมรับว่าไม่ได้รับความเชื่อถือก็ต้องปรับปรุงแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องกลัวดังนั้นให้ไปทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นจึงมีกระแสข่าวให้ยุบบ้างปรับโครงสร้างของ DSI บ้าง DSI ถูกแทรกแซงบ้างจึงต้องปรับปรุงปฏิรูปได้เมื่อเป็นรัฐมนตรีรับผิดชอบ DSI ก็ต้องเข้ามาจัดการให้ DSI เป็นที่ยอมรับ
ตามกันต่อเลยนะครับการแสดงความสงสัยของผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์หลังทราบว่าพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตได้เป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นตอบโต้ว่าตาชั่งใครเอียงกันแน่ติดตามการวิเคราะห์ถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ในจับกระแสสื่อครับ จากหนังสือพิมพ์ข่าวสดคอลัมน์ทะลุคนทะลวงข่าวเรื่องยันเซ็นแต่งตั้งเองกับมือบิ๊กต๊อกชงชื่อชัชวาลย้อนถามตาชั่งของใคร ยืนยันจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา กรณีแต่งตั้งพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงยุติธรรมว่าเป็นผู้เสนอชื่อพลตำรวจเอกชัชวาลเพราะพิจารณาและเห็นว่ามีความเหมาะสมสามารถทำงานรองรับนโยบายได้ ยืนยันเน้นเรื่องการทำงานเป็นหลักไม่มีประเด็นอื่นสำคัญไม่เกี่ยวกับการจัดวางกำลังหรือสลายขั้วอำนาจเก่า ทั้งนี้จะให้ทำงานไปก่อนหากทำไม่ได้ก็สับเปลี่ยนใหม่ได้ เมื่อถามถึงกรณีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โพสต์เฟซบุ๊กข้อความแรงทั้งก่อนการแต่งตั้งและหลังแต่งตั้งเจ้ากระทรวงยุติธรรมก็ลั่นถามกลับตาชั่งของใครของคุณหรือของผม ส่วนข้อความของผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ระบุตั้งแต่ก่อนครม.มีมติแต่งตั้งปลัดกระทรวงว่าที่ผ่านมากระทรวงยุติธรรมลู่ลมไปตามการเมืองต่างหน่วยต่างทำงานทั้งที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้อง ทั้งว่า10 กว่าปีได้เห็นระบบการทำงานที่มุ่งเน้นแต่กรมแห่งอำนาจคือ DSI ผู้บริหารกระทรวงเองก็นิ่งไม่เคยสื่อสารใดๆจู่ๆมีข่าวว่ารัฐบาลจะตั้งตำรวจมาเป็นปลัดกระทรวงมีการปล่อยข่าวมาเป็นอาทิตย์ไม่มีมูลคงไม่มีกลิ่นหากเป็นเช่นนี้จริงคงถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต จากนั้นอีกโพสต์ตามมาหลังผลการแต่งตั้งปลัดยุติธรรมว่าอีกครั้งกับนโยบายรัฐบาลคสช.ในการแต่งตั้งผู้บริหารอีก1 ปีก่อนเกษียณพิสูจน์ได้ว่ารัฐบาลจากวิธีใดก็มีหลักการทำงานไม่ต่างกันให้โอกาสเฉพาะกับคนรู้จักและคนวิ่งเต้นแต่ไม่ให้โอกาสคนทำงาน ขอให้ประชาชนตามดูว่ากระทรวงยุติธรรมยุคนี้จะสร้างความยุติธรรมให้ประชาชนหรือกำลังสร้างฐานอำนาจใหม่รู้สึกปลงกับชะตากรรมกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยยิ่งนัก แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์วัย 60 ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมตามคำสั่งคสช.จบแพทยศาสตร์บัณฑิตคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับอนุมัติเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีเคยเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก ก่อนเข้าเป็นอาจารย์ภาควิชาพยาธิวิทยาและหัวหน้าหน่วยนิติเวชและหน่วยตรวจศพโรงพยาบาลรามาธิบดี ต่อมาเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทั่งปี 2551 จึงขึ้นเป็นผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ 2556 ไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมระหว่างนั้นเป็นแขกประจำเวทีกปปส.ของสุเทพเทือกสุบรรณเดือนมิถุนายน 2557 คสช.ให้กลับมาเป็นผู้อำนวยการอีกครั้ง แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์แสดงความชื่นชมระบุว่า พิสูจน์ได้ว่ารัฐบาลจากวิธีใดก็มีหลักการทำงานไม่ต่างกันเหตุจากชื่อปลัดยุติธรรมไม่ต้องใจ ระบุว่า มีความหวังจากการปฏิวัติไปสู่ปฏิรูป 4 เดือนที่การสื่อสารจากข้าราชการในกระทรวงยุติธรรมถึงคสช.ทำได้เพียงผ่านคนคนเดียวสุดท้ายคสช.ก็ส่งคนนอกมาเป็นปลัด ชี้แจงว่าไม่ได้อยากเป็นปลัดแต่อยากทำงานให้สำเร็จ โพสต์ข้อความดูเดือดจนเจ้ากระทรวงต้องถามกลับ ยังไม่นับรวมถึง Facebook ของธวัชชัยไทยเขียว รองปลัดกระทรวงยุติธรรมที่ขึ้นฉากดำไว้อาลัยแล้วโพสต์คนโง่มักตกอยู่ในอำนาจแห่งมารโดยมีกลุ่มเพื่อนร่วมแสดงความเห็นให้กำลังใจและตำหนิการแต่งตั้งปลัดคนใหม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาอายุ 59 ปี นั่งเก้าอี้รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมกินตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของคสช.และสมาชิกคสช.บิ๊กต๊อกตท.15 และจบร.26 มีเพื่อนร่วมรุ่นกันมาจากตท.หรือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงและพลเอกปรีชาจันทร์โอชา เติบโตอยู่ในสายกองพลที่ 1 รักษาพระองค์โดยเป็นผู้บังคับกองพันและผู้บังคับการกรมต่อมาเป็นผู้บัญชาการสายกองพลที่ 1 รักษาพระองค์แม่ทัพภาคที่ 1 ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก และรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดปัจจุบัน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจึงใช้อำนาจชอบธรรมนั้นตั้งปลัดกระทรวงเมินเสียงจากแรงเต้นและแรงต้านใดๆทั้งตอบคำถามถึงอธิบดี DSI คนใหม่ที่กระแสสะพัดว่าจะข้ามห้วยมาจากตำรวจอีกนายว่าจะให้พลตำรวจเอกชัชวาลรักษาการตำแหน่งอธิบดี DSI ไปจนโปรดเกล้าจากนั้นจะพิจารณาหาผู้ไปดำรงตำแหน่งที่เหมาะสม ย้ำพิจารณาทั้งคนในและคนนอกปฏิเสธว่าไม่ได้กำลังหาตำรวจคนใดมาเป็นอธิบดี ปลัดกระทรวงยุติธรรมคนใหม่พลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตวัย 60 นักเรียนในร้อยตำรวจ 30 และรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผ่านหลักสูตรการบริหารงานตำรวจชั้นสูงหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรและหลักสูตรการบริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูง ราชการตำรวจผ่านตำแหน่งสำคัญสำคัญทั้งผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและผู้บัญชาการกองบัญชาการศึกษา ขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ปรึกษาด้านสืบสวนและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนที่คสช.จะมีคำสั่งฉบับที่ 8/2557 เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมให้ปฏิบัติหน้าที่อธิบดี DSI แทนธาริศเพ็งดิตที่ย้ายไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีล่าสุดมติครม.วันที่ 3 กันยายน 2557 แต่งตั้งเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรม ที่บางคนโพสต์ไม่เห็นด้วยเพราะ